โอ้โห เมื่อกี้ครับไปกินส้มตำกับเมาส์มาโห เผ็ดจังเผ็ดจัง
เผ็ดมากครับเผ็ดมาก
โอ้เผ็ดมากเลยครับผมมากิน ส้มตำครับข้างบ้านอร่อยมากเลยเป็นร้านที่ผมกับเมาส์ชอบกินประจำครับชื่อว่าร้านศักดาลาบยโสครับ อร่อยไหมเมาส์
อร่อยมากครับอร่อยมากเลยสุดยอดเลยครับ
ชอบกินอะไรครับ
ส้มตำครับผม
ส้มตำอะไร
ส้มตำไทยไข่เค็มครับผม
ทักทายหน่อยนี่ Nicky Mouse TheNickyMouth
สวัสดีครับแฟนๆชาวนิกกี้เมาส์นะครับผมก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
ครับก็ตอนนี้ก็กำลัง ขับรถ กลับบ้านแล้วครับแต่ว่านี่นะครับจอดข้างถนนครับเอามือถือครับมาถ่ายครับอยากออกกล้องครับผม ก็เดี๋ยวผมกลับบ้านไปก็ ยังไงถ้าเกิด มีคนอยากดูผมก็ จะอัพให้เพราะว่าเดี๋ยวเมาส์เขาอาจจะเต้นใช่ไหมเมาส์
ใช่ครับเดี๋ยวอีกเร็วๆนี้ก็จะอาจจะเต้นลงใน ช่องนี้นะครับผมยังไงก็คอยติดตามด้วยแล้วกันครับ
นะครับอาจจะเต้นเพลงฝรั่งครับ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว